Hello เย็นนี้ใครที่มีนัดทานข้าวแต่ยังเลือกร้านอาหารไม่ได้ขอให้ตามเรามาทางนี้
May I
present ร้านนี้เลยค่ะ สมพงษ์กลางเวียงเวียง
ทุก
คนดูวิวสิคะสวยงามมากนี่นะคะ ร้านเขาจะอยู่ตรงสี่แยกพระปกเกล้านะ อยู่กลางเวียงจริงๆเมนูอาหารของที่ร้านเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลากหลายสไตล์ส่วนวิวหน้าร้านเป็นเจดีย์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ
เม ส่วน
mood and tone เนี่ยไม่ต้องพูดถึงคือเก๋มากใครที่กำลังกังวลเรื่องฝุ่นควันอยู่นะคะ
และ
ไม่เป็นปัญหาสำหรับร้านนี้เลยเขามีเครื่องปรับอากาศแบบจัดเต็มและเครื่องฟอกอากาศถึงสี่เครื่องใจสะดวกว่าแล้วก็สั่งเครื่องดื่มกินได้แก้วเมื่อกี้เป็นม็อกเทลนะคะ
หาย ส่ง
อร่อยมากแปะชื่อไว้ให้แล้วมาเริ่มต้นที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
มา
โอ้โห เนื้อสันนอกย่างอย่างฉ่ำด้วยหอยเชลล์คั่วพริกเกลือนะคะอ่ะเพื่อนดิฉันน่าฟินไม่ไหวจานนี้ยกให้เป็นจานโปรดของเราเลยค่ะ
ต่อ ส่วน
เป็นเซตปลองดองนะ ก็จะมีแซลมอนดองกับกุ้งดองคือชิ้นใหญ่มากแล้วน้ำจิ้มแซ่บสุดยังไม่หมดหรอกค่ะ
ยัง
ต่อด้วยไส้ย่างไส้ย่างหวานๆฉ่ำๆไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลยดีงามมากอ่ะตัดเลี่ยนด้วยยำไข่ดาวอีกสักนิดแต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่มาร้านนี้แล้วไม่ได้กินชุดจุ่มหมูสมพงษ์หรือว่าจุ่มเนื้อสมพงษ์เนี่ยเหมือนจะมาไม่ถึงนะคะถามว่าใครบอกเรานี่แหละค่ะคือแบบซุปน้ำดำเขาเจ้มจนมากทุกคนเราสั่งลิ้นวัวสไลด์กับเสือร้องไห้สไลด์มาเพิ่มด้วยนะคะอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ
คือ และ
ก็คือไส้เป็ดทุกคนจุ่มลงไปแค่เจ็ดวิก็พอนะคะ ใส่ปากเข้าไปแบบกรึบกรับกรึบกรับเหมือนเคี้ยวหนังยางเฮ้ยเอาเป็นว่าไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งสรุปเลยก็คือว่าฉันรักเธอนะคะและแน่นอนค่ะคงคอนเซปต์กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้จัดมันเลยถ้วยแรกไอติมกะทิทับทิมกรอบค่ะที่ร้านเขาทำเองเลยนะ
เอา และ ไอ
อร่อยมากหอมสุดถ้วยหนึ่งเป็นเฉาก๊วยหนึบนะคะ
อีก
ไม่พูดมากให้ภาพบรรยายเขาเปิดห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มปิดทุกวันจันทร์แวะมาเถอะ
ร้าน